ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าแถบสถานะการแจ้งเตือนในเครื่องโทรศัพท์ ซัมซุง A ห้าสิบ กันอันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างบางทีก็ นะเออเอาแถบสถานะคืออะไรเออเอาแถบสถานะก่อนนะมันมันเป็นการแจ้งเตือนเวลามี มีไลน์มามีเมลมามีมีอะไรก็ตามที่มันเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Messenger Facebook อะไรมันก็จะมีในเมนูทางลัดเอาเวลาเราลูดนิ้วลงมาจากหน้าจอข้างบนเนี่ยนะเราจะเห็นเมนูทางลัดก็จะเป็นเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยไอตัวตัวพวกเนี้ยนะไอเมนูทางลัดอย่างนี้เนี่ยนะอ่าไม่ใช่เป็นแถบสถานะการแจ้งเตือนนะอ่ะ อันนี้เขาก็ตั้งค่าได้ประมาณหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งเท่าที่ลองตอนแรกโอ้โหถึงขนาดปิดได้เลยเหรออะไรเงี้ยนะลองทดส่งทดสอบดู <coughs> มันเป็นยังไงไปดูดีกว่าป่ะ ไปเราเข้าไปในตั้งค่าอ่ามาเมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเราก็ไปเลือกนี่การแจ้งเตือนกดลงไปในการแจ้งเตือนเราจะเห็นคำว่าแถบสถานะอยู่ตรงนี้นี่อ่านะกดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องการ แจ้งเตือนในในแถบการตั้งค่าการแจ้งเตือนในแถบสถานะเนี่ยเรา เราจะตั้งค่าได้อันนี้เนี่ยมันจะ เท่าที่เปิดมาเนี่ยมันจะมีแบบ สามรายการล่าสุดมันจะแสดงอยู่แค่นั้นนอกนั้นมันไม่แสดง <laughs> ลูดหายังไงก็ไม่เจอ โอ้ยเรารู้สึกว่าอะไรของพี่เนี่ยนะอ่าแล้วก็จะมีเรื่อง เราจะเปลี่ยนไหมอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเหรอผมกดดูแล้วก็ไม่เห็นมันเป็นตัวเลขตรงไหนเลยแสดงไอคอนการแจ้งเตือน ไอคอน ตามรายการล่าสุด <laughs> แจ้งทั้งหมดเหรอ แจ้งทั้งหมดดูสิ เวลาเปิดแจ้งทั้งหมดมันก็ยังเห็นอยู่นี่ ฮะฮะคือว่าคืออะไรเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีไหมไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อนะพี่นะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยผมก็นั่งงงๆอยู่กับมันนะอ่าอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องการเนี่ยแสดงไอคอนการแจ้งเตือนถ้าเกิดเราปิดเลยปิดเลยไม่ต้องเลยเนี่ยนะปิดปุ๊บ <coughs> เราจะสังเกตเห็นว่าแถบข้างบนเนี่ยมันไม่มี ไม่มีไอคอนไม่มีอะไรอะไรแจ้งเตือนตรงนี้เลยคือแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะมันแค่ตั้งค่าเนี่ยนะมันตั้งค่าแค่ตรงนี้เท่านั้นเองไม่มีอะไรไม่มีอย่างอื่นเลย อ่ะเปิดขึ้นมาถ้าเกิดเราสามรายการล่าสุดอย่างมากก็จะมีไอคอนแสดงข้างบนคือมันตั้งแถบแค่ตรงนี้เอาง่ายๆนะมันไม่มีอย่างอื่นเลยนะไม่ได้ไม่ได้ตั้งข้างในเลยคือปิด ปิดนี่มันไม่ได้หมายความว่าสมมติว่าปิดอย่างเงี้ยลูดลงมาดูก็ยังอยู่ก็คือหมายถึงว่าปิดตรงนี้ก็แค่ปิดไม่ให้แสดงตรงแถบข้างบนแค่นั้น แต่ว่าก็ยังแสดงอยู่ในเมนูทางลัดอยู่ดีนั่นแหละหมายถึงว่าเราลูดหน้าจอลงมาก็ยังแสดงอยู่ ก็ไปดูเขาหน่อยนะ เขาแจ้งเตือนให้พี่ไปดูนะไม่ใช่อะไรหรอกอ่ามาอ่าแล้วเปิดขึ้นมาแล้วเราอยากจะให้มันแสดงทุกอันเลยนะบางทีก็ก็มากดเนี่ยก็แสดงทุกอันถ้า ปกติมัน มันให้แสดงไว้แค่สามอันคือถ้ามันเกินสามอันมันจะไม่แสดงพี่ต้องไปรูดดูเอาโอเคไหมแต่ถ้าเราเปิดให้มันแจ้งทั้งหมดมันก็จะโอ้โหเต็มไปหมดเลยตรงแถบข้างบนตรงนี้มันจะไปจุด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 เคยเห็นไหมผมเคยเห็นนะคนบางคนไม่อ่านอะไรทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะไลน์เอ่ย เอส เอ็ม เอส เอ่ย Messenger Facebook YouTube อีเมลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยข้างบนเนี่ยโอ้โหพี่พี่อ่านบ้างก็ได้นะพี่นะพี่จะรู้ว่ามันมันสำคัญหรือเปล่ามันไม่สำคัญพี่ก็ ถ้าไม่สำคัญทำไงอ่าไม่สำคัญทำไง ในแถบการแจ้งเตือนในเวลาลู่ลงมาเนี่ยถ้ามันไม่สำคัญเนี่ยคุณก็สามารถใช้นิ้วคุณเนี่ยนะลากเลื่อนไปเห็นไหมอ่าถ้าคุณเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนจนสุดเนี่ยมันก็จะหายไปถ้าคุณคิดว่าคุณจะดูแค่นี้อ่าคุณคิดว่าพอแล้วก็เลื่อนไปก็หายไปแค่นั้นเองคุณก็ปัดปัดมันทิ้งไปก็ได้ถ้าคุณคิดว่าจะไม่อ่านจะไม่อ่านหรือว่าอ่านแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่สำคัญก็ปัดทิ้งไปอ่าเขาส่งติ๊กเกอร์มาไม่ได้จำเป็นต้องรีบดูก็ปัดทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่างๆมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อ๋อมันจะได้เคลียร์ไงอ่าแต่ถ้าคุณไม่อยากที่จะต้องมานั่ง ให้มันดูมาเกะกะลกตาเลยก็ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะไปในตั้งค่าเมื่อกี้เนี่ยนะอ่าก็ไปปิดมันซะก็ไม่ต้องให้มันแสดงเลยก็จบ เฮ้ยโอ้ตอนแรกที่ปิดเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยโหมันจะไม่แสดงเลยเหรอหมายถึงว่าในในในเวลาเรารูดลงมาในเมนูทางลัดเนี่ยมันจะไม่แสดงเลยเหรอคือไม่ไม่มีอะไรให้เห็นเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยผมว่ากดปิดดูไม่ไม่ไม่มีแค่แค่ไอคอนไอตัวจุดๆข้างบนแค่ตรงนั้นแค่นั้นเอง เราก็โอ้โหสาดีใจนึกว่าปิดได้แล้ว ไม่มีให้ปิดอะปิดมันปิดได้แค่นี้คือแต่นะคือให้แจ้งเตือนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายก็ตั้งค่าตรงนี้ ก็เลือกเอาละกันอยากให้มีหรือไม่อยากให้มี อ่ะแล้วเวลามันมีมาเยอะๆเราเราเราจะล้างคือบางที อ่าเรียกอะไรดีบางทีมันมีเยอะๆเราจะล้างยังไงอ่ะบางทีมันโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะเราลองสักอันละกันอ่ะส่งติ๊กเกอร์มาดูอันหนึ่งอ่ะ โอเคอ่ะมาอ่ะละอ่ะเวลามันมีเยอะๆอ่ะมันจะล้างยังไงเออหมายถึงว่าเวลาเราลูดหน้าจอลงมาเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีบางทีมันมีอย่างเงี้ยไอการแจ้งเตือนเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยเราก็ขี้เกียจมานั่งลูดทีละอันทีละอันน่ะเออเราก็ไอตรงนี้เนี่ยนะเราก็สามารถเคลียร์ทีเดียวได้ของคุณเนี่ยมันเป็นยี่ห้ออื่นก็จะมีคุณก็จะสังเกตเห็นมีรูปถังขยะ แต่อันเนี้ยมันอยู่ในซัมซุงอ่าคุณก็เลือกคุณก็ดูเอาละกันถ้าเป็นถ้าอยู่ในเครื่องยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็มักจะมีรูปรูปถังขยะอยู่ตรง ตรงเวลาคุณลูดลงมามันจะมีถังขยะตรงกลางๆตรงเนี้ยมันเป็นรูปถังขยะคุณก็แค่กดถังขยะปั๊บมันก็ล้างโอเคไหมแต่อันเนี้ยจะสังเกตเห็นว่ามันอยู่ตรงมุมมุมอ่ะมุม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 ขวาด้านล่างอ่ะมันจะมีคำว่าลบอยู่เนี่ยลบลงมาเห็นไหมมันจะมีมันจะมีการตั้งค่าการแจ้งเตือนแล้วมันก็มีคำว่าลบถ้าเรากดคำว่าลบก็คือเคลียร์ออกไปก็ไม่มีอะไรมากแค่นั้นเองคุณก็ถ้ามันมีเยอะนะคุณก็กดลบรวดเดียวก็ได้มันจะไม่ต้องเกะกะอยู่ มันจะได้ไม่ต้องมาเกะกะอยู่มันแถบข้างบน แต่คันจะไม่ให้มีเลยก็มีความรู้สึกว่า อืม บางทีเรามีโทรศัพท์เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับชาวโลกนะพี่นะ <laughs> บางทีพี่ก็ต้องอ่านบ้างนะ บางทีมันสำคัญบางบางบางมันไม่ใช่ทุกอันสำคัญหรอก แต่บางครั้งมันมีเรื่องสำคัญที่บางทีคุณก็ควรจะอ่านบ้างอ่ะโหไม่อ่านเลยบางคนโอ้โห ไม่รู้มีโทรศัพท์ไม่ทำอะไรไม่ดู ยูทูบ อย่างเดียวไม่ติดต่อกับใครในโลกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะไม่รู้อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าแถบสถานะการแจ้งเตือนในเครื่อง เอ ห้าสิบ นะเขามีให้เล่นประมาณนี้เนี่ยนะก็เอามาบอกกัน อืมยังไม่เห็นยี่ห้อไหนเขามีนะ มันอาจจะไม่จำเป็นไหมหรือยังไงไม่รู้ เขาก็เออเนอะ อ่ะประมาณนี้แหละดีไม่ดีก็ไปเลือกใช้เอาก็แล้วกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ